สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชยนีเทศแจว
สวัสดีครับผมชื่อนายศุภชัยรัตน์แก้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษราลินก้า
สมโพ Channel
AF5 อิสระคลาสสิก
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ นี่คือทางเข้าร้านน้ำปั่นของคุณฉุมนะคะ เราไปพบคุณฉุมและไปพูดคุยกับเขาได้เลยค่ะ
เทคนิคของการทำน้ำปั่นให้อร่อยมีอะไรบ้างคะ
มีการตั้งน้ำเชื่อมให้ข้นเหนียว จะได้หวานเต็มที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิธีการทำน้ำปั่นด้วยการตักน้ำแข็ง1แก้ว ใส่น้ำแข็งลงโหลนะคะ แล้วก็ ใส่ผงนม พอใส่นมเสร็จนะคะ แล้วก็มาใส่ผงที่ต้องการกิน เอสเปรสโซ่นมสดชิป
เทคนิคของการทำน้ำปั่นให้อร่อยมีอะไรบ้างคะ
มีการตั้งน้ำเชื่อมให้ข้นเหนียว จะได้หวานเต็มที่แล้ว